ฝรั่งแทบจะไม่อยากกลับบ้านหลังอยู่เมืองไทย1เดือนกับเงิน1ล้านบาทหลายๆคนก็เข้ามารีวิวให้ฟังว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อมาอยู่ที่เมืองไทย เรื่องนี้มันเริ่มมาจากโพสต์ของการตั้งคำถามก็มีคนถามว่าผมจะใช้เงิน 30,000 ดอลลาร์ที่ประเทศไทยเป็นเวลา1เดือนผมจะสามารถทำอะไรได้เมื่อไปที่นั่นโดยถ้าหากตีเป็นเงินไทยตอนนี้นะครับ 30,000 ดอลลาร์ก็ 1,080,000 บาทคร่าวๆเลยเดียวประมาณนี้ โดยเรื่องนี้ก็มีชาวต่างชาติหลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์เกือบๆใช้ถึง1ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างใน1เดือนบางคนก็บอกว่าจำนวนนี้ก็เป็นปกติสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่นะแต่บางคนก็บอกว่าใช้เพียงครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็เหลือเฟือแล้วสำหรับการอยู่ในเมืองไทยก็มีความเห็นแตกต่างกันออกไปนะครับโดยในการแปลแอดมินก็จะขอใช้ค่าเงินเป็นค่าเงินบาทเราแล้วกันนะครับแปลเป็นค่าเงินบาทเลยเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ง่ายๆนะครับโดยต้นโพสต์เขาก็พิมพ์มาเป็นสกุลดอลลาร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะ ก็มีจากเลียมลินฮาร์ดก็เล่าว่าเขามากับเพื่อนนะครับแล้วก็แต่ยังไม่เคยใช้เงินถึงระดับนั้นสักทีนะในเมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าที่คาดเอาไว้อย่างแน่นอน ผมเคยมาไทย3ครั้งและครั้งล่าสุดผมใช้เงินไปประมาณครึ่งหนึ่งจากที่คุณยกมาก็คือ 500,000 บาทผมใช้เพียงครึ่งหนึ่งแต่ก็สามารถมีคุณภาพชีวิตดีๆได้และก็สามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ ซึ่งจำนวนหนึ่งมันอาจจะหมดไปกับค่าที่อยู่อาศัยแต่แน่นอนว่าผมแทบจะไม่อยากกล่าวประเทศของผมเลยทีเดียวผมเริ่มจากการมาที่กรุงเทพใช้ชีวิตในกรุงเทพ1สัปดาห์โดยได้อยู่ในที่พักอาศัยสุดหรูแห่งหนึ่งใจกลางเมืองเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์ใหญ่โตเลยเราสามารถเลือกอยู่ในห้องที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวบนชั้น7ของตึกและก็สามารถมองเห็นวิวที่เป็นวิวของถนนที่ทอดยาวออกไปสุดอลังการในใจกลางกรุงเทพมันไม่ต่างจากการอยู่ในเมืองใหญ่โตสักแห่งในอเมริกาในทุกๆวันผมสามารถออกไปนู่นแล้วก็ไปทำทุกอย่างตามที่ต้องการได้ออกไปใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางคืนและสามารถใช้เงินอย่างไร้ข้อจำกัดแทบจะไม่ต้องกังวลว่าในบัญชีเราจะเหลืออยู่สักเท่าไหร่ผมใช้เงินวันหนึ่งตกประมาณวันละ 20,000 บาททำให้ชีวิตในกรุงเทพสนุกและเพียงพอต่อการท่องเที่ยวจากนั้นเราก็ไปที่ภูเก็ต ผมแปลกใจที่ภูเก็ตทำให้ผมเสียตังค์กับหลายสิ่งหลายอย่างได้มากกว่าทั้งที่ค่าครองชีพก็ใกล้เคียงกับกรุงเทพแต่ภูเก็ตมีหลายอย่างที่เราต้องจ่ายมากกว่า นั่นก็คือสิ่งที่ผมทำเมื่อไปภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นการเช่าเรือการเช่าเรือคือหนึ่งในค่าใช้จ่ายที่สำคัญไม่แพ้กันเราสามารถเลือกเรือที่ต้องการแล้วก็เช่าเป็นเรือส่วนตัวออกไปตามเกาะต่างๆได้เลย คุณอยากจะไปเกาะไหนก็ได้ตามที่คุณดูจากแผนที่แล้วก็สามารถถามกับคนขับเรือได้เลยว่าพวกเขาจะสามารถพาคุณไปได้หรือไม่คุณสามารถไปได้อย่างอิสระและสำรวจได้ตามต้องการย้ำว่าผมใช้เงินเพียงครึ่งหนึ่งของคุณเท่านั้นและผมสามารถเช่าเรือได้ในทุกๆวันอีกทั้งยังมีคนทำอาหารส่วนตัวให้อีกต่างหากซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายอันน้อยนิดเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผมทำในประเทศของผมมันจะแพงกว่า ผมสามารถออกไปตะลอนทั่วทุกเกาะได้ในแต่ละวันแล้วก็กลับมาที่พักของเราอีกครั้ง ซึ่งต้องยอมรับว่าที่พักในภูเก็ตนั้นดีมากๆตอนอยู่ที่ภูเก็ตผมได้อยู่อาศัยในบ้านขนาดใหญ่ที่มีหลายห้องนอนแล้วก็อยู่บนภูเขาสูงต้องขับรถขึ้นไปมีสระว่ายน้ำส่วนตัวและสามารถมองออกไปเห็นวิวทะเลได้ มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ต่างจากชีวิตของเหล่าบรรดาเศรษฐีที่เราเห็นในภาพยนตร์เลยนะแต่เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ที่ประเทศไทย ถ้าทำแบบนั้นในสเปนมันจะมีราคาที่สูงกว่า10เท่าอย่างแน่นอนกับที่พักอาศัยในระดับเดียวกัน การเดินทางก็เป็นส่วนสำคัญ คุณจะสามารถเช่ารถสุดหรูได้เลือกได้ตามต้องการเลยทีเดียว เพราะว่าค่าเช่ามันถูกมากๆ แต่สิ่งที่ผมทำเมื่อไปเมืองไทย ผมใช้บริการเพียงการเช่ารถตู้พร้อมคนขับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้หรูหราอะไรมาก แต่มันก็เพียงพอต่อการเดินทาง อีกทั้งยังมีคนขับให้อีกต่างหาก สามารถไปยังพื้นที่ต่างๆ ตามที่ต้องการได้เลย การเดินทางทางบกในประเทศไทยก็สะดวกแล้ว ค่าเช่ารถในไทยต้องบอกว่าถูกมากๆในความคิดของผมนะ ยกเว้นก็แต่คุณจะไปเช่าซุปเปอร์คาร์นั้นอาจจะทำให้คุณหมดเงินได้ในเวลาไม่กี่วัน แต่หลังจากที่ผมเที่ยวในภูเก็ตผมก็เริ่มที่จะเบื่อการท่องเที่ยวทางทะเลแล้ว จากนั้นจึงไปสัมผัสสภาพอากาศที่หนาวเย็นทางตอนเหนือของประเทศ เราเดินทางบินไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไปที่ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแน่นอนกลายเป็นว่าที่แห่งนั้นก็มีต่างชาติเข้ามาอย่างเยอะแยะมากมาย เราสามารถได้ที่พักที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ณตรงนั้นเลย ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณใช้เงินมากกว่าผมถึง2เท่า คุณแทบจะมองหาบ้านหลังที่ดีที่สุดในเมืองแห่งนั้น หรือที่พักที่ดีที่สุดของแต่ละเมืองได้เลยทีเดียว ถ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณต้องการ แต่ในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายขนาดนั้น ชีวิตในเมืองไทยของคุณจะไม่ต่างจากการเป็นคนร่ำรวย แบบที่คุณเห็นในประเทศของคุณเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมาจากลีโอนาร์ด ลามิเนสก็บอกว่า โอ้โห ผมคิดว่าเงินจำนวน1ล้านบาทมันมากเกินไปเว้นแต่ว่าคุณจะฟุ่มเฟือย แต่ก็อย่าประมาทการใช้เงินในประเทศไทยนะ เมืองไทยมีตั้งแต่ของที่ถูกมากๆ ยันของที่มันแพงกว่าในยุโรปซะอีกก็มีอยู่เหมือนกัน ในประเทศไทยคุณอาจใช้ชีวิตอย่างกับคนร่ำรวยได้ แต่ถ้าคุณประมาทคุณจะหมดเงินอย่างรวดเร็ว นี่คือคำเตือนจากผม นั่นแปลว่าถ้าคุณใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เงิน1ล้านบาทใน1เดือน คุณจะหมดได้ก่อนที่จะครบ1เดือนซะด้วยซ้ำ โดยสิ่งที่ผมเคยทำคือการเช่ารถซุปเปอร์คาร์ แน่นอนว่าซุปเปอร์คาร์ค่าเช่าวันหนึ่งตก 50,000 บาทเลยทีเดียว และผมจะทำมันได้แค่10วันต่อเดือนเท่านั้น ถ้าผมใช้งบประมาณ1ล้านบาทต่อเดือน ผมเช่ารถไปได้แค่10วัน ผมก็ไม่อยากจะเช่าต่อแล้วเพราะมันมีราคาที่แพง ถ้าคุณต้องการของแพงในไทยที่ไทยมีบริการแพงๆให้คุณอย่างแน่นอน แต่จริงๆ ถ้าคุณประมาทการใช้เงิน ที่พักในภูเก็ตเองก็มีราคาหลักแสนบาทต่อวันด้วยเช่นกัน นั่นแปลว่าเงินล้านบาทของคุณจะหมดได้ภายใน10วัน ถ้าคุณต้องการสิ่งที่ดีที่สุดและแพงที่สุด แต่ประเทศไทยผมบอกเลยว่าพวกเขามีสินค้าและบริการที่ราคาไม่แพงมากมายให้เลือก จากการที่ค่าครองชีพถูก คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินจนหมดเกลี้ยงขนาดนั้น แต่ถ้าคุณอยากท้าทายความแพงในประเทศไทย ในภูเก็ตเองมีของแพงไว้บริการคนอย่างคุณแน่นอน และมันแพงจนเกินกำลังซะด้วย ผมเคยเจอต่างชาติหลายคนมาใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายในประเทศไทย หลายๆคนหมดเงินอย่างรวดเร็ว แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณสนใจเรื่องเงินสักหน่อย แล้วก็เลือกของที่มีคุณภาพที่เหมาะสมกับคุณ คุณก็สามารถได้รับบริการดีๆได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายแพง แต่ถ้ามองหาสิ่งที่แพงที่สุด เงิน1ล้านมันจะหมดได้ในเวลาก่อน1เดือน หรืออาจจะเร็วได้มากกว่านั้น ผมเคยใช้เงินเพียง1/3จากที่คุณยกมา แต่ก็ได้มาตรฐานที่ดีโดยที่ไม่ต้องจ่ายเยอะก็ทำได้เช่นกัน คนนี้ครับก็เหมือนจะแนะนำอย่างตรงไปตรงมาว่าอย่ามองหาแต่ความแพงอย่างเดียวนะมองหาความคุ้มค่าก็สามารถพบเจอได้ในไทยด้วยเช่นกัน ความเห็นจากต่างชาติอีกคนนะครับคนนี้ก็มาปิดท้ายก็บอกว่า อันที่จริงผมเคยทำแบบที่คุณกำลังตั้งคำถามมาเลยนะ ประเทศไทยรู้ไหมผมทำกับเงิน1 ล้านด้วยการเช่าคฤหาสน์หลังใหญ่เป็นเวลา1 เดือนเต็มในระยะสั้นๆ แต่ผมพิจารณาความคุ้มค่าจากการที่ไม่เช่าอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอาจจะแพงกว่าเป็น10 เท่าเลยก็เป็นได้เช่นกัน แต่ผมเลือกออกจากพื้นที่ท่องเที่ยวออกมาสักหน่อยผมเลือกพื้นที่ชนบทของพวกเขากับบ้านหลังใหญ่สักแห่งที่มีคนปล่อยเช่าแน่นอนว่าผมมีคนคอยขับรถให้บริการด้วยอีกต่างหากนั่นเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าแต่ผมใช้จ่ายเพียง 100,000 บาทหรือประมาณ 10% เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายสำหรับที่พักอาศัยจากงบประมาณทั้งหมด ผมสามารถจัดเลี้ยงได้ทุกวันกับเพื่อนๆที่เพิ่งรู้จักกันที่เมืองไทยเราสามารถฉลองกันได้เต็มที่ในทุกๆวันและก็สระว่ายน้ำส่วนตัวสามารถจัดปาร์ตี้ได้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วสามารถนั่งรถไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือที่ที่สนใจอยากจะไปได้ในประเทศไทยแม้จะอยู่ห่างไกลจากพื้นที่ท่องเที่ยวออกมาสักหน่อยแต่ผมก็ยังพอจะบินไปที่ชายหาดที่สวยงามที่ไหนก็ได้ตามที่ต้องการเพราะค่าเดินทางก็ถูกด้วยแต่อันที่จริงผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวเสมอไปอย่างที่ความเห็นก่อนหน้าว่าเอาไว้ว่าภูเก็ตที่พักที่มีราคาสูงถึง 100,000 บาทต่อคืนก็มีด้วยเหมือนกันถ้าคุณชอบแบบนั้นเงินคุณก็จะหมดอย่างรวดเร็วภายใน10 วัน อันที่จริงผมอยากจะบอกว่าเงิน1 ล้านบาทมันไม่ได้มากมายแต่อย่างใดเพราะประเทศไทยมีตั้งแต่ของที่ถูกที่สุดยันของที่แพงจนเกินกำลังของคุณมากๆถ้าคุณเลือกแล้วก็ศึกษาสักนิดคุณจะพบว่านอกพื้นที่ท่องเที่ยวยังมีที่พักอาศัยดีๆมากมายที่คุณจ่ายเงินเพียง 100,000 บาทคุณก็สามารถได้อยู่ในคฤหาสน์บ้านหลังใหญ่สุดหรูเลยทีเดียวและคุณอยู่ได้ทั้งเดือนสบายๆเมืองไทยน่ะมีตั้งแต่ถูกที่สุดยันแพงจนเกินกำลังของคุณนะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องของการใช้เงิน มีต่างชาติมากมายที่ผมพบเจอพวกเขาใช้เงินอย่างมหาศาลอย่างรวดเร็วด้วยความประมาทสุดท้ายบางคนแทบจะไม่มีเงินที่จะบินกลับบ้านของพวกเขานั่นคือสิ่งที่พบเจอได้บ่อยๆหลายคนเกิดความประมาทจากค่าครองชีพที่ถูกนั่นจึงมองว่าพวกเขามีความสามารถที่จะจ่ายได้แต่พอจ่ายไปสักพักและใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยไปอีกสักหน่อยพวกเขากลับพบว่าเงินนั้นหมดไปอย่างรวดเร็วอย่าลืมว่าพอคุณไปตามสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยวก็คือสถานที่ท่องเที่ยวพวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่อดึงเม็ดเงินไปจากคุณและพวกเขาจะทำรายได้จากคุณได้อย่างมหาศาลแน่นอนว่าต่อให้ถูกแค่ไหนเงิน1 ล้านก็จะหมดได้อย่างแน่นอน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็แนะนำว่าแทนที่คุณจะใช้เงิน1 ล้านหมดใน1 เดือนอันที่จริงในไทยเงิน1 ล้านคุณสามารถแบ่งใช้ได้อย่างยาวนานถึง 3-4 เดือนเลยทีเดียว ผมเห็นต่างชาติบางคนพวกเขาก็ใช้เงินจำนวนเท่าๆกันกับคุณนั่นแหละแต่พวกเขาอยู่ระยะยาวได้มากกว่าเพราะมองการใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผลไม่ใช่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยจนเกินไปที่พักมันไม่จำเป็นต้องหรูมากก็ได้อันที่จริงคุณใช้เพียง 7,000 บาทต่อเดือนคุณก็สามารถหาบ้านเช่าดีๆที่เกาะสมุยได้และก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวซะด้วยซ้ำถ้าคุณต้องการนั่นคือสิ่งที่คุณพิจารณาสักหน่อยคุณจะพบกับสิ่งที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง แต่ถ้าคุณอาจจะใช้เงินเพียงอย่างเดียว 100,000 บาทต่อคืนมีอยู่โดยทั่วไปตามแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย นั่นหมายถึงที่พักเพียง1คืนเท่านั้น คุณนอนเพียง1คืนคุณก็เสียเงินไป 100,000 บาทแล้ว ผมคิดว่าถ้าคุณชอบที่จะทำอย่างนั้น 3 ล้านบาทมันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตสุดหรูในเมืองไทย บางคนก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่า1ล้านบาทเนี่ยถ้าคุณบริหารดีๆคุณจะอยู่ได้เป็น10 เดือนเลยก็มีได้เหมือนกันนะใช้เดือนละ 100,000 บาทก็สามารถทำได้จะบีบแค่ไหนก็สามารถทำได้ความเป็นจริงในเมืองไทยไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ถ้าคุณติดกับดักความหรูหราคุณจะหมดไปในเวลาเพียงไม่กี่วันนั่นคือเรื่องจริงในไทยผมเห็นฝรั่งหมดตัวจากการคิดว่ามันสามารถจ่ายได้มาแล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นหลากหลายมุมมองประสบการณ์นะบางคนก็แนะนำว่าก็ลองทำดูสิบางคนก็บอกว่าโอ้โหอย่าประมาทแล้วกันนะมันหมดได้อย่างรวดเร็วไม่ได้แปลว่ามันจะถูกเสมอไปนะ แล้วท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับสวัสดีครับ